สวัสดีเจ้าป้าดาวพามาอัน แกงผักกาดเนาะ บ้านเฮาผลเฮาผักกาดอย่างผักกาดเขียวปีนี่นะโอ้หวานหวาน ไปซื้อมาเนาะซื้อมาจากสวนผักไทย นี่ก็มีผักชีลาว แกงเส้นเนื้อวัวเจ้า แกงเส้นเนื้อวัวประมาณสองขีดเนาะเนื้อเอ็นปีน่อง มะแข่นค่ะ เอามาเป็นกิโลเลยเจ้าแต่เอามาให้ดูแค่นี้เนาะ นี่ผักป้อมผักชีไทย ใจน้ำพริกแกงเผ็ด ไปเจ้าไปแกงเจ้าเดี๋ยวป้าดาวจะตบผักมาก่อนเนาะเอาจีนไปคั่วก่อนเจ้า เอาน้ำมันใส่ไปหน่อยหนึ่งเจ้าเอาคั่วจีนเนาะ เอาคั่วจีนคั่วพริก เอาพริกก็ใส่เลยน้ำมันทอดเกินน้ำน้ำพริกมันกระเด็นเนาะ ใจหม้อแกงใหญ่เจ้าวันนี้ โอ้ชอบผักกาดเนี่ย แกงผักกาดเขียวปีนี่ ถ้าใครคือล้ำแกงใส่เนื้อวัว เนื้อวัวก็ได้เนื้อควายก็ได้เจ้าแล้วแต่ แต่ถ้าใส่แกง แกงสูตรใส่พริกแห้งนี่นะอร่อยนะเจ้า เพราะมันเป็นเนื้อนะป้าดาวก็ใจสูตรน้ำพริกแกงเผ็ด เอาลงเลย ก็เดี๋ยวป้าดาวตักออกอยู่เดี๋ยวเนี่ยจีนเนี่ยมันพอมันได้ตัดสีสิ้นสีสิ้นเลยนะ มันเยอะสองขีดนะเนี่ย เพียงแต่จะต้มเอาหน้ามันบ่ได้เนี่ย เพราะมันกินคนเดียวเนาะ แต่ป้าดาวสอบไปทางพักมากกว่า เนื้อนี่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวตักออก สองขีดตักออกครึ่งหนึ่งพอดีอะ เอาใส่แกงผักกาดครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งเอาไว้แกงแกงใส่ผักกาดนี่แหละแต่แกงรวมเนาะ เอามาคั่วพร้อมๆกันเลยเจ้า ถ้าใครแบบชอบแกงผักก็ไปอันดูคลิปก่อนๆได้เจ้าหรือว่าจะข้ามไปก็ได้ป้าดาวนี่มันจะเรื่องมาก แต่ป้าดาวไปหาไผ่นี่ป้าดาวดูคลิปจนจบจนจบเลยนะ แต่มีนะเจ้าคนที่มาดูบ้านป้าดาวเนี่ยมีเพียงกี่คนหรอกที่ดูคลิปป้าดาวจบเนี่ย ป้าดาวอู้ทิ้งท้ายว่าจะได้บ่มีใครเขียนเลยแปลว่าดูคลิปบ่จบ แกงเนื้อคือเปยก่อนเจ้ามันจะว่าคั่วจิ้นคาลาคาลากเอาผักมาคั่วโต้ยอันนั้นบ่อร่อย มันก็สูตรไผ่สูตรมันเนาะ จิ้นมันเหนียวว่าว่าเนื้อไก่เนื้อหมูมันจะเหนียวเจ้าต้องแกงพวกนี้คือซุปกันเจ้า แกงผักกาด แกงผักกาดค่ะ ป้าดาวเอาน้ำเติมไปสองข้างแล้วนะเนี่ย ต้มเนื้อนี่นะ ต้องแกงให้มันเปื่อยๆเจ้า มันเป็นเนื้อเอ็นปีน่องที่ป้าดาวเอาใส่นี่นะ เนื้อเอ็นปีน่อง แต่เอามาแกงสิผักกาดนี่มันจะอร่อย เมืองนอกเนื้อเอ็นปีน่องนี่กิโลหนึ่ง สามร้อยบาท อันนี้เปิดจะมีร้านขายนอกจากมีสองร้านใกล้ๆบ้านนี่เจ้า เปิดจะฆ่าทุกวันเลย ฆ่าวัวนี่นะ เนื้อเอ็นปีน่อง ป้าดาวขอเอาผงชูรสเข้าใส่เนาะ พอแล้วเจ้า ผงชูรสแล้วแต่สอบนะเจ้า สอบไข่สอบมันเนาะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ป้าดาวไปสอบไปสอบเก็บเนาะ ป้าดาวไม่กินเค็ม กินรส จะกลมกล่อมจะลำจะลำ เค็มไม่เอาค่ะ ถ้าไผ่ยาเฮือไว้ก็ไปซื้อจีนแบบคล้ายๆว่า เหมือนกับเหมือนอาม่าลาไปแล้ว ผักชีลาว ผักชีไทยเนาะ ต้องเอาใส่ทีหลัง ถ้าอันมันเหลืองเจ้า เพราะผักเราที่เปิ่นกินสดได้ เอาใส่ทีหลัง ตัดความยาวก็พอดี อืม ตามด้วยมะแขวนค่ะ กินคนเดียวใส่เยอะๆเลย ตำให้ละเอียดเจ้า มะแขวนนั่นนะเจ้า ทำกันดูเจ้านะสูตรป้าดาวดิ มาเจือร้องมาเถอะอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงผักกาดใส่เอ็นปีหน่องเนื้อวัวเนาะ ทำกันดูเจ้า ถ้าอู้ง่ายๆก็สูตรไผ่สูตรมันเนาะ แต่ป้าดาวสูตรเหนือ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ จำพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ